สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกอล์ฟนะครับอีกไม่นานก็จะหมดปี 2022 กันแล้วนะครับและพอผมได้ไปลองดูรายชื่อหัวข้อทำคลิป ปรากฏว่ายังมีเรื่องหนึ่งนะครับที่น่าจะทำนานแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ทำนะครับนั่นก็คือเรื่องที่สายฟรีหรือมือใหม่ต้องรู้ก่อนเปิดกาชาเกม Genshin Impact นั่นเองครับในประเด็นนี้ผมก็เจอคำถามอยู่เรื่อยๆนะครับว่าเปิดกาชามาได้ตัวละครนี้ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ไหมหรือแม้แต่ตัวอาวุธควรจะเปิดหรือเปล่าเดี๋ยวในคลิปนี้เรามาดูกันนะครับก่อนจะรับชมก็ฝากกดไลค์และกดติดตามไปด้วยนะครับก่อนเข้าสู่เนื้อหาก็ฝากสปอนเซอร์ผมด้วยนะครับกับ Overtopup ร้านรับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือรีฟันแน่นอนนะครับตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นมาฝากสำหรับชาว Genshin Impact ด้วยนะครับโปรโมชั่นแรกเติมแบบ ID Pass จะเติมเพชรเติม Battle Pass หรือรายวันได้หมดเลยนะครับราคาถูกมากๆและโปรโมชั่นที่2นะครับใช้ UD ในการเติมราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อยแต่ยังไงก็ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับหากคุณผู้ชมท่านไหนสนใจก็สามารถทักไปสอบถามได้ที่เพจ Overtopup เลยครับลิงก์อยู่ใต้คลิป เรื่องที่ต้องรู้ก่อนเลยนะครับคือในเกมนี้การเปิดกาชาเราจะเรียกกันว่า roll นะครับในส่วนของตู้ limited ตัวละครนะครับกับตู้ถาวรจะออก 5 ดาวใน roll ที่ 90 นะครับส่วนตู้อาวุธนะครับจะออก 5 ดาวใน roll ที่ 80 ซึ่งในการสุ่มแต่ละตู้นะครับไม่ว่าจะเป็นตู้ตัวละครหรือว่าตู้อาวุธนะครับไม่ว่าเราจะได้ 5 ดาวเป็นอะไรนะครับก็จะเริ่มนับ roll ที่ 1 ใหม่นั่นเองครับและก็ในทุกๆการสุ่มแบบครั้งละ10 roll นะครับถ้าไม่ได้ 5 ดาว เราก็มีโอกาสได้ 4 ดาวแน่ๆนะครับ ทีนี้มาดูกันที่เรื่องที่1นะครับโอกาสออก 5 ดาวตัว limited ตัวละคร ไม่แน่ใจว่าในเกมอื่นๆ rate การออก 5 ดาวหรือ SSR จะเท่ากับเท่าไหร่นะครับแต่ในเกมนี้ rate ในการออก 5 ดาวคือ 0.6% นะครับซึ่งจากการเปิดกาชาตั้งแต่ roll ที่ 1 ถึง roll ที่ 90 เราจะมีโอกาส 50%นะครับที่จะได้ตัวละคร 5 ดาวหน้าตู้ ถามว่าทำไมแค่ 50% เพราะอีก 50%ที่เหลือเราจะเรียกว่าหลุด rate นั่นเองครับในเกมนี้ตู้ limited ตัวละคร นอกจากตัวละครหน้าตู้ตอนนั้น ก็ยังมีตัวละคร 5 ดาวอีก 6 ตัวนะครับได้แก่ทินาริเคอร์ชิงโมนาชิชิดิลุกและจีนนะครับซึ่งไม่ว่าเราจะหลุด rate ได้ตัวละครไหนใน 6 ตัวนี้ roll ที่เปิดมาทั้งหมดตอนนั้น ไม่ว่าจะเปิดมา 35 roll แล้วหลุด rate หรือ 80 roll แล้วหลุด rate roll ในตู้ตัวละครก็จะกลับไปนับหนึ่งใหม่นะครับแต่เกมก็ยังไม่ใจร้ายขนาดนั้นนะครับเพราะหลังจากที่เราหลุด rate ไปแล้ว ในการเปิดกาชาตู้ตัวละครจากนี้นะครับนับตั้งแต่ roll ที่ 1 ถึง roll ที่ 90 ไม่ว่าจะออกทองที่ roll ไหนนะครับจะเป็นตัวละครหน้าตู้ 100% แน่นอนครับ เรื่องที่2นะครับโอกาสออก 5 ดาวตู้อาวุธตู้อาวุธจะมีโอกาสออกอาวุธ 5 ดาว 0.7% นะครับซึ่งจากการเปิดกาชาตั้งแต่ roll ที่ 1 ถึง roll ที่ 80 เราจะมีโอกาส 75% ที่จะได้อาวุธ 5 ดาว 1 ใน 2 ของหน้าตู้นะครับเพราะตู้อาวุธในเกมนี้จะมีอาวุธ 5 ดาว 2 อัน ซึ่งเรามีโอกาส 75%ที่จะได้อันไหนก็ได้ใน 2 อันนี้ ต่อการเปิดจนครบการันตี 1 ครั้งนะครับส่วนอีก 25% ที่เหลือ เราจะหลุด rate เป็นอาวุธ 5 ดาวอันอื่นแทนนะครับแต่ในตู้อาวุธจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งนะครับก็คือเราสามารถเลือกอาวุธที่อยากได้ในตอนแรกได้นะครับซึ่งมันจะเรียกว่าค่าชะตาเองซึ่งค่าชะตานะครับเราสามารถสะสมได้ 2 อัน ถ้าเราเปิดตู้อาวุธแล้วหลุด rate ได้อาวุธที่เราไม่ได้เลือกหรือว่าหลุด rate ได้อาวุธ 5 ดาวอันอื่นนะครับเราจะได้ค่าชะตา 1 อันมาสะสมและเมื่อสะสมครบ 2 อันนะครับรอบที่ 3 ที่เราเปิดตู้อาวุธ เราถึงจะได้อาวุธที่เราเลือกนะครับแต่ถ้าเราได้อาวุธที่เราเลือกตั้งแต่รอบแรกก็จะไม่มีการสะสมค่าชะตานะครับ เรื่องที่ 3 Soft Pity หรือช่วงที่โอกาสออก 5 ดาวเยอะที่สุด ในส่วนนี้ไม่ได้มีการบอกในเกมโดยตรงนะครับ แต่จากที่ผู้เล่นหลายๆคนได้ลองสุ่มกาชามานะครับ ในส่วนของตู้ limited ตัวละคร ส่วนใหญ่แล้วตัวละคร 5 ดาว มักจะออกบ่อยในช่วง roll ที่ 75 เป็นต้นไปนะครับ ส่วนตู้อาวุธ Soft Pity จะออกอาวุธ 5 ดาวใน roll ที่ 65 ขึ้นไปนะครับ ถ้าใครเปิดกาชามาถึงช่วง Soft Pity แนะนำให้กดทีละ1ครั้งนะครับเพื่อเป็นการ save เม็ดสุ่มกาชา เรื่องที่ 4 นะครับ ดูตัวละครสี่ดาวร่วมตู้ทุกครั้งก่อนเปิดกาชา ไม่ผิดนะครับที่เราอยากได้ตัวละคร 5 ดาวหน้าตู้ทุกตัว แต่จริงๆก็อยากให้มองภาพรวมของตู้ด้วยจะดีมากเลยนะครับ เพราะในหลายๆครั้งถ้าไม่นับตัวละครสี่ดาวตัวใหม่ ตัวละครสี่ดาวร่วมตู้บางตัว หลายๆคนอาจจะมีแล้ว หรือไม่ได้อยากจะเล่นตัวละครนั้นนะครับ ก็มีทั้งตัวละครที่ถ้าเปิดมาแล้วสามารถปั้นใช้งานได้จริงๆ กับสี่ดาวบางตัวที่อาจไม่ได้เก่งมากนักนะครับ ยังไงการดูตัวละครสี่ดาวร่วมตู้ เพื่อประกอบการตัดสินใจในการเปิดตู้ตัวละครก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรมองข้ามนะครับ เรื่องที่ 5 จัดลำดับความสำคัญว่าใน ID ต้องการอะไร เรื่องนี้ทางเราก็ได้มีพูดไปหลายครั้งแล้วนะครับว่าตัวละคร 5 ดาวบางตัว ถ้าเราเลือกเปิดได้ถูกต้องก็อาจจะเปลี่ยนภาพรวมของ ID ไปเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวละครสร้างโลกที่หนาเป็นอันดับต้นๆในเกมอย่าง zhongli หรือตัวละครอย่าง raiden โชกุนนะครับที่กำลังจะเข้าตู้ในวันที่ 26 ไม่ก็วันที่ 27 ธันวาคมนี้นะครับรวมถึงตัวละครใหม่ๆนะครับภาคหลังมานี้เราแทบจะไม่ต้องรอ leak เพื่อยืนยันว่าตัวละครตู้ถัดไปจะเป็นตัวละครไหนนะครับหลังจากอัปเดต patch ทางด้านของ Official นะครับก็มักจะ spoil ภาพและข้อมูลเบื้องต้นของตัวละครตู้หน้าออกมาเห็นอยู่เรื่อยๆนะครับอย่างล่าสุดก็มีมา 2 ตัวนะครับก็คือตัวละคร 5 ดาวเอาไว้ถ้ำกับตัวละคร4ดาวเหยาๆนะครับแต่ไงก็มองดู ID ตัวเองเป็นหลักนะครับว่าถ้าเปิดตัวละครนี้มาจะสามารถนำมาเล่น combo ยังไงกับตัวละครที่มีใน ID นะครับ เรื่องที่ 6 ความแตกต่างระหว่างตู้ ปัจจุบันนี้จะมีทั้งหมด 3 ตู้ให้ผู้เล่นได้เลือกเปิดนะครับ ตู้แรกตู้ limited ตัวละคร ซึ่งปัจจุบันจะมีทั้งหมด 2 ตู้นะครับ เพราะว่าตัวละครในเกมค่อนข้างเยอะแล้ว และที่สำคัญนะครับ ทั้ง 2 ตู้นี้จะใช้การสะสม roll ร่วมกันนะครับ ถ้าเราเปิดตู้ limited ตัวละครตู้แรกไป 40 roll และไปเปิดตู้ limited ตัวละครตู้ที่ 2 ก็จะนับต่อเป็น roll ที่ 41 นะครับ รวมถึง Soft Pity และก็การันตีด้วยนะครับ นับรวมกันนะ ตู้ถัดมานะครับตู้อาวุธ ตู้นี้ปัจจุบันหลังจากอัปเดต patch อย่างที่บอกไปนะครับว่าจะให้ผู้เล่นเลือกตอนแรกว่าอยากได้อาวุธชิ้นไหนมากกว่ากัน ซึ่งต้องขีดเส้นใต้ตรงนี้เลยนะครับว่าต่อให้เลือกอาวุธอันไหนก็ไม่ใช่ว่าจะได้อาวุธชิ้นนั้น 100% นะครับเพราะจะมีสิ่งที่เรียกว่าค่าชะตา ที่มองยังไงก็ไม่คุ้มนะครับสำหรับมือใหม่หรือว่าคนที่เป็นสายฟรีและตู้สุดท้ายตู้ถาวร ตู้นี้เป็นตู้ที่ไม่แนะนำให้ใช้ Primogem เปิดนะครับไม่ว่าจะในกรณีใดๆ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วทั้งตัวละครอาวุธ ไม่ว่าจะ 5 ดาวหรือ 4 ดาวก็ดี เราสามารถหาได้จากการเปิดตู้ limited ตัวละครและตู้อาวุธอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องไปเปิดตู้นี้นะครับ และนั่นจึงนำมาซึ่งเรื่องต่อมานะครับ เรื่องที่ 7 เลือกเปิดเฉพาะตู้ limited นะครับอย่างที่ได้บอกไปก่อนหน้านี้นะครับว่าตู้ถาวรในเกมนี้ เราสามารถหาเม็ดสุ่มได้จากการอัพตัวละครหรือแลกกับร้านค้าไพมอนได้นะครับ เราไม่มีความจำเป็นต้องเสีย Primogem เพื่อเปิดตู้นี้เลย เพราะเราลงลึกถึงตัวละครที่มีในตู้นี้ ตัวละคร 5 ดาวก็จะมีทินาริ เคอร์ชิง โมนา ชีฉี ดีลุก และจีนนะครับ ซึ่งไม่ต่างจากการลุ้น rate ตู้ limited ตัวละครเลยนะครับ ฉะนั้นย้ำตรงนี้นะครับว่าเปิดตู้ limited ตัวละครจะดีกว่านะครับ เรื่องที่ 8 มีปัญหา Primogem ไม่พอสำหรับการสุ่มกาชาในเกมนี้เราต้องใช้เพชรหรือ Primogem ในการสุ่มนะครับครั้งละ 160 Primogem ซึ่งนอกจากการฟาร์มหรือเล่นกิจกรรมเพื่อสะสม Primogem แล้ว การสะสมละอองดาวนะครับที่เราหาได้จากการเปิดตัวละครหรือว่าอาวุธซ้ำนะครับแล้วก็มาแลกที่ร้านค้าไพมอนได้ซึ่งในร้านค้าไพมอนนะครับก็มีทั้งเม็ดสุ่มตู้ limited แล้วก็เม็ดสุ่มตู้ถาวรนะครับมีแลกอย่างละ 5 เม็ดและนอกจากนั้นนะครับก็สามารถหาเม็ดสุ่มได้จากการเติม Battle Pass รวมถึง Primogem เราก็สามารถเติมพรรายวันได้เหมือนกันนะครับ เรื่องที่ 9 ตัวละครเกมนี้มีการ rerun หนึ่งเรื่องที่หลายคนมักจะพูดกันคือเก็บ Primogem ไม่พอทำยังไงดีสำหรับสายฟรีและมือใหม่ทางเราก็อยากแนะนำว่าเกมนี้มีการ rerun ตัวละครนะครับหากพลาดรอบนี้ไปก็สามารถรอรอบหน้าได้ แต่เมื่อไหร่อันนี้ไม่ทราบจริงๆนะครับเพราะว่าตัวละครตัวหนึ่งถ้าไม่นับพวก leak นะครับเราทำได้แค่คาดเดาจากช่วงที่ตัวละครนั้นๆเข้าตู้มาให้เปิดกันหรือเทศกาลสำคัญๆนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ตัวละครที่มีเนื้อเรื่องในช่วงนั้น มักจะ rerun มาตรงช่วงเทศกาลของตัวเองพอดีนะครับพลาดรอบนี้ไปก็ไม่เป็นไรนะครับรอรอบหน้าได้เหมือนกัน และเรื่องสุดท้ายเรื่องที่ 10 สายฟรีและมือใหม่ควรเปิดแค่ตู้ limited ตัวละคร อันนี้จะเป็นการแนะนำจากทางเรานะครับว่าการเปิดกาชาในเกมนี้สำหรับสายฟรีหรือมือใหม่ในช่วงแรกๆ เราจะได้ Primogem หรือเม็ดสุ่มค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งเราสามารถสะสมให้ครบ 1,600 Primogem ได้นะครับแล้วค่อยสุ่มเพราะการสุ่มทีละ 10 roll นะครับจะออกตั้งแต่ 4 ดาวไปจนถึง 5 ดาวนะครับทุกตู้ และแน่นอนว่าใน 1 patch ใหญ่สายฟรีมือใหม่หรือคนที่เติมพรรายวันกับ Battle Pass ยังไงยังไงมากสุดก็ได้ 1 ทองนะครับเว้นแต่คุณผู้ชมจะโชคดีนะครับได้มากกว่า 1 ทองและซึ่งให้เรามานั่งวิเคราะห์จริงๆแล้วนะครับเกมนี้อาวุธ 4 ดาวที่ตัวเกมแจกให้บวกกับเราสามารถหาได้ มันสามารถใช้ได้นะครับแถมในระหว่างที่เปิดกาชานะครับยังไงยังไงเราก็ต้องเปิดได้อาวุธอย่างน้อย 1 ครั้งหรืออาจจะมากกว่านั้นแน่นอนนะครับทางเราจึงมองว่าการที่เรานำ Primogem นะครับหรือว่าเม็ดสุ่มทั้งหมดเนี่ยไปลงกับตู้ตัวละครเนี่ยน่าจะเป็นทางเลือกที่น่าจะโอเคที่สุดนะครับ และนี่ก็จะเป็นเรื่องที่อยากจะแนะนำสายฟรีหรือมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มเล่นเกมนี้นะครับ หวังว่าจะพอช่วยเป็นแนวทางได้ไม่มากก็น้อย และคุณผู้ชมล่ะครับคิดยังไงกับการเปิดกาชาเกมนี้ มันเกลือเกินไปหรือว่า rate แบบเนี้ยก็โอเคแล้ว คุณผู้ชมมีความเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและถ้าใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า Take care ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ